สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องที่นำเสนอเรื่องราวเหตุการณ์บ้านเมืองไทย ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัพคลิปใหม่ไว้ด้วยนะครับ ความคืบหน้า นายกลั่นจำเป็นต้องแจกเงินหมื่น ชี้เศรษฐกิจไทยโตแพ้คู่แข่ง 2-3 ตัว เหน็บให้ทีละพัน 10 ปีก็ไม่ถึงไหน นายกปาฐกถาพิเศษ The Better Future Forward 2024 ระบุสิ่งที่รัฐบาลทำจะเป็นโอกาสที่ดีสำหรับคนไทยใน 4 ปีข้างหน้า ย้ำเศรษฐกิจวิกฤต ดิจิตอลวอลเล็ตจะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจ ยกโครงการ 30 บาทรักษาทุกโรคมีประโยชน์กับคนไทยมากที่สุด ถามหาคนต้าน วันนี้ไปอยู่ไหน เมื่อเวลา 15 นาฬิกาที่ SCBX Next Tech ชั้น 4 ศูนย์การค้าสยามพารากอน เขตปทุมวัน กรุงเทพ นายเศรษฐาทวีสิน นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง กล่าวปาฐกถาพิเศษในงานสัมมนา The Better Future Forward 2024 ในหัวข้อ ทำประเทศไทยให้ดีกว่าเดิม สู่พลังขับเคลื่อนหลักในเวทีโลก นายกรัฐมนตรีกล่าวว่าคำว่า Future Forward พูดถึงอนาคต ซึ่งหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่จะพูดถึงโอกาสสำหรับคนไทย ทุกเรื่องที่จะพูดเป็นโอกาสที่ดีสำหรับคนไทยใน 4 ปีข้างหน้า โดยเมื่อเช้าได้ต้อนรับนายฟรังก์ วันเทอร์ ประธานาธิบดีสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนี ถือเป็นผู้บริหารสูงสุดที่มาเยือนประเทศไทยในรอบ 22 ปี ถือว่านานมาก ซึ่งเยอรมนีเป็นคู่ค้าอันดับหนึ่งของไทยใน EU รวมถึงมีนักท่องเที่ยวอันดับหนึ่งจาก EU ด้วย ถือเป็นนิมิตหมายที่ดี เรื่องของความมั่นคงทางการเมือง ต้องควบคู่ไปกับสิทธิมนุษยชน เป็นสิ่งที่ต่างชาติให้ความสนใจ ให้ความสำคัญ ไม่ใช่เพียงแค่การค้าอย่างเดียว และความเห็นต่างที่ต้องอยู่ร่วมกันได้ เหล่านี้เป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดในสายตาของนักลงทุน นอกเหนือไปจากโอกาสในการทำธุรกิจ นอกจากนี้ยังมีเรื่องของทักษะแรงงาน การแลกเปลี่ยนความรู้ความสามารถ ไม่ใช่แค่เรื่องของการลงทุน แต่เป็นเรื่องที่รัฐบาลให้การสนับสนุนอย่างต่อเนื่อง ผ่านการสนับสนุนของ BOI การให้สิทธิประโยชน์ทางภาษี ทำให้ประเทศไทยเป็นจุดมุ่งหมายในการลงทุน และหวังเยอรมนีจะลงทุนในไทยเพิ่มมากขึ้น ความคืบหน้าล่าสุด รวมไทยสร้างชาติหนุนแลนบริดจ์แนะรัฐบาลแจ้งข้อมูลประชาชน เรื่องเวนคืนที่ดินให้ชัด 25 มกราคมที่รัฐสภา นายอัครเดช วงศ์พิทักษ์โรจน์ สส.ราชบุรี ในฐานะโฆษกพรรครวมไทยสร้างชาติ ให้สัมภาษณ์ถึงจุดยืนในโครงการแลนบริดจ์ของพรรครวมไทยสร้างชาติว่า พรรคเรามีนโยบายส่งเสริมโครงการนี้อยู่แล้ว และจะเป็นโครงการสำคัญในการกระตุ้นเศรษฐกิจของประเทศ นอกจากนี้ยังเป็นการสนับสนุนระเบียงเศรษฐกิจภาคใต้ ซึ่งนายพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาครองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานในฐานะหัวหน้าพรรครวมไทยสร้างชาติเคยลงพื้นที่ร่วมกันกับสสจังหวัดชุมพรทั้ง3เขตซึ่งพบว่าโครงการนี้นอกจากจะส่งเสริมเศรษฐกิจระดับมหภาคของประเทศก็จะช่วยส่งเสริมเศรษฐกิจในภาคใต้นอกจากนี้นางสาวพิมพัทราวิชัยกุลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมก็มีโครงการในการขยายอุตสาหกรรมตลอดแนวของโครงการแลนบริดจ์เพื่อรองรับโครงการดังกล่าวของรัฐบาล ด้านของนายวิชัยสุดสวัสดิ์สสจังหวัดชุมพรพรรครวมไทยสร้างชาติกล่าวถึงความคิดเห็นของประชาชนในจังหวัดชุมพรว่าโครงการนี้ถือว่าเป็นหัวใจของชาวชุมพรและจังหวัดระนองแต่ตนอยากจะนำเรียนกับภาครัฐให้ความรู้กับประชาชนในการให้ความสำคัญกับการให้ความรู้แก่ประชาชนมากขึ้นกว่านี้เพราะคิดว่าโครงการนี้เป็นประโยชน์ของประเทศชาติไม่ได้เป็นประโยชน์ของคนชุมพรเพียงอย่างเดียวและอยากให้เน้นว่าภาคเกษตรในจังหวัดชุมพรเราต้องใช้เส้นทางการลำเลียงสินค้าอยู่แล้วซึ่งจะส่งผลดีให้กับคนในจังหวัด เมื่อถามว่าควรจะทำความเข้าใจกับประชาชนที่คัดค้านอย่างไร นายวิชัยกล่าวว่าให้ภาครัฐสั่งทางจังหวัดและกระทรวงที่เกี่ยวข้องให้ความรู้กับประชาชนโดยเฉพาะเรื่องของการเวนคืนที่ดินเพราะมีหลายหน่วยงานไปพูดด้วยข้อมูลที่ไม่ชัดเจนรวมถึงผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมโดยเฉพาะทางสำนักงานนโยบายและแผนการขนส่งและจราจรสนข.กระทรวงคมนาคมควรจะสร้างความกระจ่างให้มากกว่านี้ภาครัฐควรทำความเข้าใจกับประชาชนว่าเมื่อเขาเสียประโยชน์แล้วจะให้อะไรเป็นการตอบแทนเช่นเรื่องที่ดินทำกินหรือสาธารณูปโภคในพื้นที่ที่เขาเป็นเจ้าของเดิม ความคืบหน้าล่าสุดพิธา comeback สภาพรุ่งนี้หลังรอดคดีถือหุ้นไอทีวีไม่สิ้นสุดสมาชิกภาพสส ภายหลังจากศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัยกรณีนายพิธา ลิ้มเจริญรัตน์วงเล็บผู้ถูกร้องเป็นผู้ถือหุ้นในบริษัทไอทีวีจำกัดมหาชนว่าสมาชิกภาพสสของผู้ถูกร้องไม่สิ้นสุดลงตามรัฐธรรมนูญมาตรา 101 วงเล็บ 6 ประกอบมาตรา 98 วงเล็บ 3 เนื่องจากวันที่ผู้ถูกร้องสมัครสสไอทีวีมิได้ประกอบกิจการหนังสือพิมพ์สื่อใดๆ การถือหุ้นของผู้ถูกร้องจึงไม่ทำให้มีลักษณะต้องห้ามสมัครสสตามรัฐธรรมนูญมาตรา 98 วงเล็บ 3 ผู้สื่อข่าวรายงานว่าเจ้าหน้าที่ฝ่ายประสานงานกับสื่อมวลชนของพรรคก้าวไกลได้แจ้งกำหนดการในไลน์กลุ่มสื่อมวลชนประจำพรรคก้าวไกลระบุว่า คุณพิธาจะเดินทางกลับเข้าสู่สภาในวันที่ 25 มกราคม เวลา 10:30 น.โดยใช้ประตูใหญ่โถงทางเข้าฝั่งสสชั้น 1 อาคารรัฐสภา และให้สัมภาษณ์สั้นๆแก่ผู้สื่อข่าว ความคืบหน้า สสก้าวไกลคึกคักหลังรู้ข่าวพิธารอดคดีถือหุ้นสื่อ สภาปรับตัวเลขสสเป็น 500 ทันที 24 มกราคม 2567 ผู้สื่อข่าวรายงานจากรัฐสภาว่าในการประชุมสภาผู้แทนราษฎรช่วงที่มีการพิจารณาวาระการขอให้สภาผู้แทนราษฎรพิจารณามาตราป้องกันสร้างความปลอดภัยและแก้ไขเยียวยาความเสียหายจากกรณีโรงงานผลิตดอกไม้เพลิงที่เสนอโดยนายสุรชัชสุจิต สสสุพรรณบุรีพรรคชาติไทยพัฒนาซึ่งเป็นจังหวะเดียวกันกับที่ศาลรัฐธรรมนูญกำลังอ่านคำวินิจฉัยในเรื่องของสถานะความเป็นสสของนายพิธา ลิ้มเจริญรัตน์สสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลกรณีการถือครองหุ้นไอทีวีนั้นปรากฏว่าสสก้าวไกลหลายคนมาจับกลุ่มรวมตัวกันในห้องประชุมเพื่อติดตามการอ่านคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญอย่างใกล้ชิดเมื่อทราบว่านายพิธาไม่ต้องสิ้นสถานะการเป็นสสบรรดาสสก้าวไกลต่างมีสีหน้ายิ้มแย้มแจ่มใสเข้ามาจับมือแสดงความยินดีกันภายในห้องประชุม อย่างไรก็ตามภายหลังศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่านายพิธาไม่ต้องสิ้นสถานะการเป็นสสที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎรได้ปรับตัวเลขจำนวนสมาชิกทั้งหมดจากเดิม 499 คนเป็น 500 คนซึ่งถือว่ารวมชื่อของนายพิธาเข้ามาแล้ว